ร้อยก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณนัทจมนนะคะ มาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ ฝั่งนี้กระโดดไปกระโดดมานะคะ โอ้ เอฟ ซี ของยายเยอะนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง อืม เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าลุงมาจะให้ปลูกดอกดาวเรืองนะคะ ลุงป้ามาก็จะช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อยู่ที่นี่ก็เนาะ เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ มีความสุขเนาะ เราอยู่ที่นี่นะคะ ก็ช่วยกันได้หลายหลายอย่างเหมือนกันเนาะ ต้นดอกดาวเรืองก็มาจนรอบๆองค์ปู่แล้วนะคะ วันนี้ก็คงจะปลูกทั้งวันเนาะ <laughs> ค่ะ
ขาดนิดเดียว ขาดนิดเดียวสงสัยไทยบ้านนอกไป
ก็คงจะเอาเราก็จะเริ่มเริ่มออกแบบนั้นก็มันก็คงจะได้อยู่ เพราะว่ามันเหลืออีกนิดนึงเนาะก็จะจะรอบแล้วนะคะ
เหลือประมาณสามสี่สิบต้นนี่แหละ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสิบสามท่านนะคะ ขอบคุณค่ะแอดนวลจันทร์ขอบคุณมากๆค่ะ แม่บุญทิน อืม ด้านบนจะเทคอนกรีตไหมคะ ยังไม่ทราบเลยนะคะ ต้องรอนะคะ รอฟังนะคะ ว่าคุณลุงคุณป้านะคะ จะทำวันไหนเนาะ ก็ยังไม่รู้นะคะเนาะ ยังไม่ทราบนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะ <chuckles> ค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะเนาะ ก็ต้องเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จะตกแต่งนะคะ ให้สวยที่สุดเนาะปลูก
จะเสร็จแล้วเหรอคะคุณยาย
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวสุดตรงนี้แล้ว
สวัสดีค่ะเสร็จไป
สวัสดี
สุดแล้ว
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนาก็มาแล้วนะคะ นมเปรี้ยวก็มาแล้วนะคะ <chuckles> ยังไม่ทราบนะคะ
นมเปรี้ยว
ต้องรอดูกันต่อไปนะคะเนาะ ข้างบนก็คงจะทำให้สวยๆแล้วค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ถิน แม่ถินไปปิดน้ำถึง
เสร็จแล้วบ่
เออ มันเปียกนานแล้ว
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลย
ก็ให้มันเปียกชุ่มชื้น เดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะคะ วันใกล้วันฉลองแล้วทันไหมเนาะก็คงจะทันนะคะ
ทานทานทานค่ะเอฟ
คงจะทันเนาะ
ซี
ก็เหลืออีกตั้ง <chuckles>
เราปลูก เราปลูกไม่เกินสองวันก็เสร็จนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณซูกัส
ดอกดาวเรืองมาเมื่อวานเหรอคะยาย
ใช่ค่ะ มาเมื่อคืนค่ะ
มาเมื่อคืนเหรอ
อืม
ค่ะ
โอ้
เออ
มาตอนหกโมงอะค่ะ
ยายเห็นไหมอ่ะ
มาห้าหกโมงอ่ะ
อืม
เกือบ
ยายเห็นไหม
นะ
มาเมื่อคืนหกโมงเย็นเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
มาก็เห็นนั่นแล้วเนาะก็ช่วยกันช่วยกันเอาลง
มาเมื่อวานเห็น
ยกลงจนรอบๆ
เหรอ โอ้เสียดายออกมาได้ขอกัน
แล้วแค่ตอนที่หกคืนนะฝนลงอ่ะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะมาให้กำลังใจครับ ติดโฆษณาสองตัวครับ
เนาะเสียดายย้ายรถ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซียายนะคะมาเด้
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วไม่ได้รถเลย
อกระโดดมาฝั่งนี้บ้างนะคะเนาะขอบคุณเอฟซี
เสร็จแล้วกำลังให้แม่บุญถิ่นไปปิดน้ำอยู่
อืมนะคะ
อืม
ลดไปให้ชุ่มชื่นเลยไปอีกรอบหนึ่งตรงตรงนู้นอืมลดไปให้ถึงตรงโน้นแล้วก็พอ
รถได้อีกรอบนึงบอก
เพราะว่าเรามาตรงนี้แล้วเมื่อเช้า มาจุดตรงนี้แล้วนะคะ
มาจอดแล้วบอก
มาก่อนแล้วนะนั่นไงมันเปียกหมดแล้วนะ
ขอบคุณค่ะคุณกำไร คุณอ้อยพารดีนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ มาเด้อกระโดดมาฝั่งนี้บ้างนะคะ
เสร็จแล้วเหรอยาย
อยู่กับแม่บุญถิ่นบ้างเด้อเนาะ ขออภัยนะคะ ถ้าแปลอังกฤษผิดเพี้ยนนะคะ คุณกะวีบอกคะแอดนวลติดโฆษณาอยู่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสิบสี่ท่านค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ มาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้ของยายนะคะ ตั้งเก้าสิบ <laughs> สี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วค่ะ มาช่วยเติมไลค์ให้ให้ยายสมรนะคะ ได้ หนึ่งพัน ไลค์นะคะ ยายสมรอยากได้ หนึ่งพัน ไลค์เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เกือบห้าร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อนะคะ ฝั่งแม่บุญถิ่นบ้างนะคะ คุณวิลาวันนะคะ สี่เดือนเนาะกดให้แล้วค่ะ คุณอัมภัยนะคะ กระโดดมาฝั่งแม่บุญถิ่นนะคะ ตอนนี้มีสิบหกคนนะคะเนาะพอได้ห้าร้อยแล้วค่ะ ของยายสมรนะคะ ขอบคุณสิบสามท่านค่ะ แอดมินแปลให้แม่ถิ่นอ่านชื่อ <laughs> เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแอนนวลจันทร์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะ มาค่ะ คุณสมพรนะคะ มาเด้อนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหนึ่งร้อยท่านนะคะ ของยายสมรนะคะ มาเด้อมาเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ กระโดดมาอยู่กับแม่บุญถิ่นบ้างนะคะสักสามนาทีค่ะ คุณหมูยองอืม ขอบคุณค่ะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ รักสามัคคีกันนะคะ ช่วยกันได้ก็ช่วยช่วยกันไปเนาะ เพราะว่าเราก็ทีมสวนะคะ ก็อายุเยอะแล้วเนาะ ก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณ ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ คุณบุญโฮม คุณสมพรนะคะ
ข้าวเราก็ฟาดมาด้วยกันแล้ว
ใช่ค่ะ เราก็พอทำได้ก็ทำไปเนาะ
อันไหนทำได้เราก็ทำนะคะอันไหนเราทำไม่ได้เราก็ไม่ได้ทำนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟซีทุกท่านนะคะ ให้กำลังใจนะคะเนาะ อืม ลดไปอีกจักสิบนาทียาย เพราะว่าจะถึงแปดแล้ว
โอเคโอเค
ค่ะค่ะนี่นะคะ ยายสมรก็ช่วยแม่ถิ่นได้เยอะทีเดียวเนาะ เพราะว่าเราทำด้วยใจนะคะ ทำทำด้วยกันนะคะเนาะ ค่ะ เพราะว่ามุมนี้มันสวยค่ะยาย สวย
กดอีกครั้งหนึ่งค่ะได้
มุมนี้สวยมากเลยเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวก็
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
อืม
อยู่กับสมอชาแนลนะคะ
ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเติมไลค์ให้กำลังใจ ยายสมรนะคะ ตอนนี้เนาะ ยายก็กำลัง รดน้ำต้นไม้นะคะ เราก็ร่วมด้วย